สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กเหมือนเดิมนะคะ พามากินข้าวกับต้มแซ่บเครื่องในหมูค่ะ นี่ค่ะ ร้อนๆเลย สั่งมานะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกทั้งวัน แล้วก็มีปลาแดดเดียวทอดนะคะ ปลาแดดเดียวทอดเป็นปลานิลกับปลาจวดนะคะ ข้าวสวยร้อนๆเลย นี่ค่ะ ต้มแซ่บเครื่องในหมูนะคะ หอมหอมหอมมาก มากินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กินข้าวกันค่ะ ต้มแซ่บร้อนๆเลย เปรี้ยวสะใจมาก บอกเอาเขาเอาเปรี้ยวๆ ถามเอาเผ็ดไหมบอกไม่เผ็ด เอาเปรี้ยว ฝนตกทั้งวันนะคะ ทั้งวันทั้งคืน แต่ตกไม่แรงมาก จะเห็นว่าทางอีสาน ทางอุบล ทางภาคอีสานนะคะ ตกจนท่วมอ่ะ ตกเยอะมากจนท่วม ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ พายุอะไรนะ โนรู ขึ้นมาจากทางเวียดนาม ถูกใจมากเลยค่ะ เปรี้ยว รดน้ำคล่องคอ ปลาแดดเดียว กินง่ายๆค่ะ ฝนตก ใช้มือเปิบ อร่อยดี ฝนตกทั้งวันก็หนาว มีตีนไก่ด้วยนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะแทะตีนไก่ ต้มแซ่บหมูรวมมิตร แทะค่ะ ตีนไก่ เปื่อยมาก เปื่อยยุ่ยเลยค่ะ ตีนไก่
มะพร้าวน้ำหอมคุณแม่ปลูกไว้
รสชาติดี
อยู่หน้าบ้าน
ถูกใจมาก
คุณแม่เป็นคนชอบปลูก ปลูกแต่ว่าบ่ค่อยได้กินดอก ปลูกไว้ มะฮุ่งก็เต็มทั่วบ้านอยู่ มะฮุ่งมะกล้วย อยู่นาก็มีหลายหม่องได้ต้นกล้วย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดบ่ได้อึด ข้าวยังอีกรสอยู่เด้อพี่น้อง อันนี้อย่างแม่มันหุ่งฮอลแลนด์มันหุ่งอย่าง หุ่งนอก อันนี้ก็ปลูกไว้ ไปหาบวบดู นี่บวบอยู่ เคยยัง เครือมันแตก
เพื่อนๆ พี่ๆ FC พี่น้องทุกคนนะคะ กินข้าวด้วยกันค่ะ กินข้าวกับเจ๊เล็ก พี่กู๊ด
ตัวนี้บ่งามเนี่ย มันสุกบ่ครับ
พูดแล้วโผล่พี่ฮารุจัง ป๊อปปี้ กินข้าวด้วยกันค่ะ
กิน
และทุกๆคนนะที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ
แต่แนวอันกินได้กับบริย่าง เล็กน้อยมากินเบิด
บ่าวแก้วปากซันบ่าวฝ้าย แมงกินูน
มะนาวก็มีบ่แม่
กินข้าวน้ำกันค่ะ
มะนาวดกๆหนึ่งลักไปกินเบิด เหี่ยวหมดแล้ว บ่มากกว่าบักหลายๆหนึ่ง หมากนาวหมากเสาวรสบ่ได้ย่างเขาเจ้าเก็บไปกินเบิด ไปสิขึ้นระหว่างที่มากับพรชัย ก็เสียอีแม่ใหญ่ขึ้น
อร่อย
สิพากันขึ้นหมักตาลนะจ๊ะ มันสิขึ้นได้บ่ฝนก็หังจะเริ่มฝนตกเด้นะ ฝนก็หังกะเซา สิขึ้นหมักตาล
กินไก่
ตาลก็เริ่มเหี่ยวหมดแล้ว เห็นบ่บักตาล มักตาลหลายแซงอยู่ เห็นบ่สีเสื้อ แต่ว่าขึ้นไปกกม่วง ขึ้นไปกกม่วงแล้วกัน มันมีไม้ไผ่กับก้ายอยู่เยอะ หอบเด้อ บอกคันอ่อนน่ะอย่าเอาเด้อ
แซ่บมาก
บ่แซ่บนะมันอ่อน อ่อนนะ เอาบ่แซ่บมันบ่ดำ
ร้อนๆแล้วก็ไอ้นี่ด้วย เผ็ดๆเปรี้ยวๆ
นี่ออกมาแล้ว
ไม่กล้ากินพริกทอดนะคะ
แซงพี่น้อง แห้งหลาย
พริกทอดนี่สุดยอดมาก พริกแห้งทอด
ส่วนใหญ่ยามแล้งสิหลาย
ใส่ต้มยำต้มแซ่บกินกับไส้กรอกอีสานสุดยอดมากไอ้พริกแห้งทอดเนี่ยพริกขี้หนูแห้งทอด เผ็ดแบบเผ็ดลึกอะ เหมือนไม่เผ็ดแต่เผ็ดหูน้ำตาไหล
นี่พี่น้อง ลูกตาล หลายแซงอยู่
ปลาทอดก็อร่อย ถ้ากินกับข้าวเหนียวคงจะอร่อยอ่ะ เอาละค่ะคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ มาพบกันด้วยความคิดถึงนะคะช่วงนี้เจ๊เล็กก็ทำงานตลอดเลยช่วงสิ้นปีงบประมาณนะจะงานยุ่งนิดนึง
แต่ว่าซ้อมาอยู่พี่น้องรอให้มันแก่ เนาะก็ได้เวลา
ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กด้วยนะคะเพื่อ
พาเพื่อนๆมาเบิ่ง
เป็นกำลังใจให้กับเจ๊เล็กในการทำคลิปต่อๆไปหรือฝากกดกระดิ่ง
มีไผออกมาแล้ว
กิ้งๆเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะมาติดตามกันว่าเจ๊เล็กจะพามากินอะไรหรือทำอาหารอะไร
เลยบอกว่าพากันมาขึ้น
ชวนทำอาหารอะไรกันนะคะ
กำลังแก่
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
หลายแซงแต่ว่าบ่ได้มีเบิดดอก
อร่อยชัวร์
อันแซงที่มันยังอยาก